สวัสดีค่ะทุกคน Hi everybody. วันนี้นะคะเป็นวันหยุดของพี่กันอีกวันหนึ่งนะคะ ก็มาเข้าป่ากันอีกนะคะ แต่ช่วงนี้ฝนเขาจะไม่ตกแห้งมากๆเลยค่ะ เราก็จะมาหาเห็ดกันเนาะจ้ะเนาะ ที่ได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่วาสนาเด้อพี่น้องเอ๋ย <laughs> Hi guys, today I just come out for the day for a little walk and see if I can forage anything. So come with me, see if I can't get anything. But because it hadn't been raining, so we just have keep our finger crossed, see if we can find anything นะคะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปหาดูกันว่าจะมีอะไรให้เราเก็บบ้างนะคะ โอเค ไปกันค่ะ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะ พี่กันจะไม่เก็บเห็ดตัวนี้เนาะ ไม่ได้ศึกษา แต่เห็นเยอะมากค่ะ โอ้ ดอกเด้อ เห็ดอีหยังพี่น้องเอ๋ย ถ้าเราไม่รู้อย่าเก็บนะคะ ต้องศึกษาก่อนเด้อพี่น้อง ค่ะ เราไปกันต่อจ้า โอ้ย พี่น้องเอ๋ย มาเจอไข่มุกอีกดอกหนึ่งค่ะ มันแห้งมาก แห้งหลายพี่น้องเอ๋ย เอาไปเฮ็ดแจ่วเนาะ ไปกันต่อจ้า พี่น้อง โอ้ย อันนี้จุ่มๆแล้วจ้า เห็ดไข่มุกจ้า เห็ดเขาจี้ เอาเน่าวันนี้พี่น้องเอ๋ย พี่กันจะเอาไปเฮ็ด โอ้ งามงามค่ะ จะเอาไปทำไอ้เนี่ย ทำแจ่วอร่อยมาก แซ่บขนาดจ้ะ หนึ่ง อ๋อ อันนี้ก็โอเคเลยเนี่ย หาไป อ้อมไปเรื่อยๆ จ้ะ ไปกันต่อจ้า นี่ค่ะทุกคน เจอละอ่อนละอ่อน เห็ดเขาจี้พี่น้องเอ๋ย อันนี้โอเคอยู่ หนึ่ง อีกดอกหนึ่งจ้า อันนี้มีคู่เหมือนนะคะ ถ้าใครเก็บไม่เป็นเนาะ ต้องดูลักษณะของเขานะคะ เห็ดเขาจี้มันจะเป็นสีชมพูนะคะเนาะ ถ้าเห็ดปลายเบื่อที่คู่เหมือนเนี่ย เขาจะเป็นสีเทานะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพูนะ เห็นไหม นี่จังซี่ แซ่บ ไปต่อจ้า ป๊าด พี่น้องมาเบิ่งดอกนี่ จุ่มๆ อยู่จ้ะ ไม่มีแมลงเลย โอ้ สวยมาก นี่ดอกน้อยๆ ข้างๆ นี่อยู่เนี่ย กินได้ไหมน้อ มีหนอนบ่น้อ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ นี่ตัวเล็กๆ ติมุติมิ บ่มีหนอนเลยจ้ะ ไปกันต่อค่ะ โอ้ย พี่น้อง พี่น้องเอ๋ย มาเจอเห็ดผึ้งเฒ่าจ้า โอ้ย นะ กระรอกกระแตเขากินเบิด อันนี้ก็คือสปอร์เด้อจ้ะเด้อเนี่ย สปอร์ของไอ้ เราเก็บไว้ตามนี้เนี่ย แล้วนั้นก็ให้เขาแพร่เชื้อเอา โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ หัวเขาได้อยู่จ้ะ เชื้อเขาก็เอาไว้นี่แหละ นี่ จังซี่แม่พี่น้อง ยังโชคดียังได้ แต่ได้เห็ดเถา เอ้ย พี่น้องเอ้ย เอา ติดไปนำมื้อนี้ล่ะ จะได้แพร่เชื้อเนาะ เดี๋ยวเราจะปาดเอาตัวนี้เด้อ เนี่ย เดี๋ยวพี่กันจะเอาไปแกงแลงนี่แหละ ได้อยู่ ได้อยู่ นะ ได้อยู่ ไปกันต่อค่ะ พี่น้องจ๋าพี่กันมาป่าใหม่เด้อจ้ะป่านั่นแห้งหลายบ่มีเห็ด แต่ป่านี้พี่กันจะมาเห็ดมันปูเด้อจ้ะมาเจอจุ่มหนึงแล้วค่ะ นี่ก็แห้งคือกัน มาเบิ่งกันจ้ะเอ้ย แต่ละต้นซาพี่น้องเอ้ย แต่ก็กินได้อยู่จ้ะพอได้อยู่แห้ง ฝนไม่ตกมา3 อาทิตย์แล้วนะคะ เหลือน้อยๆแน่ๆเก็บไว้เผื่อฝนตกเนาะ โอ้นี่อันนี้ โอ้ยเป็นนะเชื่อไหม พี่น้อง เชื่อเขา นี่ เดี๋ยวเรากลับมาตอนฝนมันตกเนาะ โอ้ย น่าสงสาร ขอให้ได้แค่พอไปทำซอสพาสต้าก็พอแล้วค่ะ เก็บไป เห็ดไข่มุก เห็ดมันปู กบเอาไว้ พาดพี่น้อง มาพ้อเห็ดเผิ้งเฒ่าอีกแล้ว โอ้ยเนาะ อันนี้บ่พอเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เขาอยู่นี่ละอ่ะ เฝ้าป่านะคะ แต่เลยต้นสัตว์ โอ้ยพี่น้อง มาช้าไป เน่าถิ่มเบิดแล้ว โอ้ยเนาะ พอได้อยู่บ่บางอันนี่ นี่ได้อยู่ หนึ่งอัน หนึ่งดอก โอ้ย เสียดายแท้พี่น้อง ดู เฒ่าเบิด อยู่เป็นเชื้ออย่างนี้แล้วค่ะ นี่ สงสาร ได้หนึ่งดอก พี่น้องพอได้อยู่จ้า โอ้ เพิ่นเหลือให้เก็บอยู่ อันเน่าก็มีเยอะ อันนี้ได้ไหม ดูก่อน โอ้ย เนาะ อันนี้ได้อยู่ นี่ โอ้ย พี่น้อง เน่าถิ่มเบิด สงสารเด้ อันนี้ได้อยู่ อันใดได้พี่กันก็สิเอาเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ได้อยู่ โอ้ จุ่มนี่โอเคเลยค่ะ พี่น้อง อันนี้ได้อยู่ค่ะ ยุง ยุง นี่ได้อยู่พี่น้อง นี่ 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 ปื๊ด สวย สวย นี่ อันนี้ได้ไหม โอ้ย อันนี้เน่า ดอกน้อยๆ สองอันนี่ นี่จ้า โอ้ย นี่ก็พอได้อยู่จ้ะ พอได้อยู่ พอได้อยู่ ช่วงนี้ก็สิมีเก็บไปตลอดนะจ๊ะ ถ้าฝนมาอีกก็สิได้เก็บไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ เน่า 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 มาบ่ทัน เน่าค่ะ เน่า โอ้ย เนาะ เสียดาย ไปกันต่อจ้า นี่อีกดอกนึงค่ะ งามงามงาม นี่ สวย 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 มาพ้อจุ่มน้อยๆ อันนึงจ้ะ จุ่มหนึ่ง ได้อยู่ โอ้ งามงามงาม นี่จ้ะ ตัดขา น้อยก็สิเอาจ้ะ หรือจะปล่อยเขาไว้ ปล่อยเขาไว้เนาะ ผลไม้ป่าค่ะ แก้กระหาย แบล็คเบอร์รี่ หมากเล็บแมวจ้ะ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย มันหลบแน่กอหญ้าไหม อันนี้หนึ่งดอก แต่จะพาเบิ่ง พ้ออีกแล้วจ้ะ สองดอก สวยมาก หนึ่ง สามดอก นี่ ป๊าด สวยสวย อีกจุ่มหนึ่ง ปื๊ด ป๊าด ป๊าด สวยมากค่ะ ขายาวๆ So beautiful. สวยมาก ป๊าด ออนซอนนะจ๊ะเนี่ย สุดยอด ลี้ในพงหญ้าไหมคะ สวย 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 Do. Here you go, guys. Let's go. ตกลงก็ได้นิดเดียวค่ะ เพราะว่าเห็ดยังไม่ออกเนาะ ฝนยังตกอยู่ เอ้ย ฝนยังไม่ตกค่ะ แค่มา survey นะคะ แต่ก็พอได้ไปแกงหนึ่งอยู่ ได้เห็ดมันปู เห็ดข้าวจี่ หรือเห็ดไข่มุกนั่นเองนะคะ แล้วก็เห็ดหนังไก่อีกนิดนึง โอเคค่ะ เรากลับบ้านกัน Hi guys, this is not very <laughs> well, not very well day, but at least I know now it's 'cause hadn't been raining, so obviously the everything is still wait for it. So I just wait until the rain fall, then I'll come and survey again. So let's go home now. <laughs> See you at home.